แต่แต่งชุดเลยมึงอะ
ชี้ไปไปกดแรง เป็นทางครับผม อย่าอย่าอย่ากดแรงกดแรงอย่า อะไร
สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดแต้มแล้ว
เนี่ยมันชักช้าเนี่ยมันชักช้า
โอ้ไม่
ชักช้า ลีลาถ่วงเวลาชาวบ้านเขา
ยังไม่จริงกันอีกหนึ่งทีเลยไอ้สัตว์ ที่หาย
ไอ้บิ๊กแล้วแล้วเมื่อกูลบคลิปไปพื้นที่ยังอยู่ใช่ไหม มันก็อยู่เหมือนเดิมอะ ต้องล้างเครื่องเหรอ
หมายถึงลบคลิปไปอ่ะ มันจะอยู่ทำเหี้ย
ไหน
เจ็ดสิบเอ็ดแต้มคือไดมอนด์ไอวี
พื้นที่จะเพิ่มขึ้น
เออ
แล้วกูอัดติดกูลงยูทูบกูอะอะไร
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดแต้ม
โทษยังไม่ได้ไหม ลงรูปเลยนะ
เออไง
เอาแบบลง แบบลงสดๆเลย
ก็ประมาณสิบนาทีเนี่ยเหรอ
พอเราเข้าไปตัดได้
ไม่ต่อได้
ทีหลัง
ตอนไหนคืน
ออนออนที่นี่เสร็จเลยแหละ
ฮะ
ก็เล่นเล่นเล่นจนแบตใกล้หมดไง
ไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่ต้องอัด
ท็อปหนึ่งอะครับ
กูบัตรราบรื่นมา
ทำไมอะ
ไหวมั้ย
ท็อปหนึ่งไป
ขอดูนะท็อปหนึ่ง
ไอวีอัดแม่งโคตรลื่นเลยเนี่ย
วิววี่
เนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยลื่นอยู่มั้ง
อ่าอัดเนี่ย
เออเนี่ยมัน
มันมัน
เออลูกๆ เอาลุ้นหมดเลยสามใบไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่ตุ้มบอกขั้นสูงอะทำยังไงโคตรยากอะ
อย่า
พูดเลยวิจะไม่ติดที่รู้นะ เธอเกมอ่ะ
มามามาห้องซ้อมห้องซ้อมห้องซ้อมที่ชั้นหกครับผมชั้นหน้านั่นเอง มาฝากเคลียร์ด้วยหามน้อยทั้งหลาย กูก็ตัดลง ติ๊กต็อกสักส่วนหนึ่งตอนที่แกเราบอกอะ
ไอ้เหี้ยตก
เจอสยอง
กูรู้ใส่เพลงให้พวกมึงเลยอะแต่กูรู้ว่ากูใส่เพลงมา
ไอซีเอใครบอกได้ไหมใครตั้งไอ
อันเดอร์
โอ้
วอลเล่นวะ
กูตั้งไอ้เหี้ย
ระวังนะระวังนะหมู่บ้านริมน้ำอะ
ใครเกิดเลยบอก
ผมไม่ได้อัดคลิปเป็นเดือนแล้วเนี่ย มีเอ็มศูนย์นะใครใครใครมีปืนศูนย์มั้งวะ โอ้ยแหลกรัวแหลกรัว กรุ๊ป อาร์ วี ทิ้งแม่งไม่ต้องแหลกเกี่ยวไหม
พื้นที่ก็จะเพิ่มขึ้น
เออลบ อาร์ วี ทิ้งก่อนไม่ได้แล้ว จะได้จะได้จบก่อนเขาลบ
กูเลย คือออกมากูก็ไม่เคยได้
โอ้ยเหี้ย ค้างว่ะเหี้ย อะไร อัดเขาไหวอยู่
ให้มึงอัด เดียว ตอนแรกแบบร้อยสองร้อยมึงอัดคลิปแล้วแบบ เจ็ดสิบแปดเหี้ย
โอ้
เนี่ยกูว่ากูแค่เกม มีอาร์แค่หนึ่งร้อยกว่า
หนูเกมเลยก่อนที่ไหนยังไม่อัดคลิปอะ
กูกู กูเป็นคนเจ็บนะเฮียจำได้เมื่อวานนะก็เก้าทั้งตีเลยกำลังบวกอยู่เลยเฮีย
เออเกียร์ก็กล้าทั้งตี
ที่ไหน
อันนี้กูอัดคลิปแบบไม่แหลกไม่ใช่เน็ตมาอัดในเครื่องเอาอะ
แต่ถ้าโหลดแอปแอปแอปอัดคลิปมามันจะใช้เน็ตเยอะ
อืม
ยังไม่เท่าไหร่
มันใช้เน็ตเยอะ
แต่เป็นแอป stream อะโอ้โหเก้าเก้ากันทุกคนอะ
เออนี่ตีเก้าเก้าเลย
ตอนตอนที่ตอนที่กู stream กับพี่มอสอะ
เทคเกอร์แรงบอกใช้เกมอะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า
เอาดีกว่าวะแรงอยู่
เดี๋ยวยิงช้าก่อน
โมตี้อะ
อยากได้เอเคอยากมันไม่เจอเลยน่ะ
ทนายปะ
พายแม่ก็คือลูกซองมั้ง
ทนาย
น้อง
ทนายมันอยู่ไหนฮัลโหล
เฮ้ยแล้วไปได้กับคุณสามมา
บาง
เอ อาร์ เต็มเลยอะ
งานงานเต็มเลยแต่ไม่มีกระเป๋าเก็บหรอก
ป่าหนึ่งในเมก
เฮ้ยยายาตรงนี้เก็บไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้
สิบกล่อง
อ๋อ
ร้อน เหี้ยขนาดฟาร์มฟาร์มแท้
หรือได้แค่หกกล่องไอ้สัส กระเป๋าอย่างนี้เก็บได้ไงวะแคปตาหน้าเนี่ย
เจอปืนที่อยู่ไหนวะ
ไม่เอาอะยิงไม่ค่อยโดนเลยกูอะ แค่ก็ได้ที่มันเล่นพอได้อยู่อะ
เล่นได้นะแต่มันต้องตังค์ ได้
พวกเราไม่เคยได้ไอ้หนึ่งร้อย
อ่ะสกายนี่
ได้
ได้
ดูนี่
เอ้ยกูอยากได้ว่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ไอ้สกายไม่ให้ บี้ปืนอะไรมั่ง
เจอแม็กสามบอกกูด้วยนะ
พี่ปืนอะไรมั่ง
ดังดังดี
เจอกาก
ง่าย ยาวมามาเลย
อยากได้ปืนอะไรก็ได้ที่ผสมกับสโคปได้
ตาที่เรียกไอ้ดอกได้เก้า สอง
เหี้ยกดโดนกระเป๋า
เหี้ยแล้วก็ดูเสือกูอีกมามาเร็ว
เอามาเอาเอาเหรอ
ไม่มีของแจกที่เลยมึงเอา ต้องไหนต่อ
ไม่ต้องอยู่เครื่องบิน ไปไหมล่ะ
เอาที่มันอีกตัวนะกวาดทีมด้วยแรก
จะฟันได้ไหม
เฮ้ยเชี่ยทีมสองมีตัว
รู้เหรอ
เอาด้วยรอด้วย
เขาเรียกว่าที่แยก อ่ะเฮ้ยมีตัวชุบกันข้างหน้าว่ะ
กูละที่ได้สัตว์ กูตั้งใจไม่ต้องบอกหรอก จะวิ่งไปเอามันไง
ใช่ไปไหมล่ะ
กูไม่มีคนกูให้เราตรงนี้เนี่ย
ไม่จริงนะต้องขี่รถไป
พี่ให้ก่อนมันกำลังจะชุบกันเสร็จอ่ะ
เดี๋ยวร้อย
เออก่อนที่มันจะทุบเสร็จ
ร้อยมัน ร้อยมาชุบแรกก่อนไปขี่รถไป
ใกล้ๆไม่ว่าเลย แม่ง
น่าจะชุบอยู่ตรงนี้
ยิงพ่อทางนั้นน่ะ
พี่โผล่ไงโง่
อยู่เรือนู่นนี่
ไอ้ปันไอ้ปัน
ชนะ
เฮ้ยมีมีตัวมีตัว ใช้เครื่องบินอยู่
แม่ไอ้หมอ ไม่ใช่คุณสาว
ดาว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 หรอ
ดาบตรงไหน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 
ดาวดาวหนึ่งตายหนึ่ง
เพื่อนอยู่ตรงเพื่อนมันอยู่ตรงไหน
อยู่
เออตัวเกี่ยวไป
อยู่ตรงกู
ไอ้นี้
โอ้ แม็กแม่งเก็บของกูไม่อยากได้ตัวซ่าไปเอาตรงกู
เอ้ยเอาตรงนั้นไว้เดี๋ยวกูตัวใหม่ก่อน
ที่มาแล้วฟังแล้ว
ใช่ไหมวิ่งย้อนกลับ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 
เจ็บน็อกเจ็บน็อกเจ็บน็อก ถอยเลยแม่ถอยเลยเดี๋ยวกูโคกไก่มีเอง ไม่ถอยไม่ถอย
ยิงมาเลยว่ะ
มีมันบวกกันเองมีมันบวกกันเองถอยเลยไม่ถอยเลยถอยเลย
ถอดได้ใช่ไหม
ถอยได้ถอยได้ ออกมานอกหมอกก็ไม่ออกมานอกหมอก
เกาะหายแล้วไหนไหนว่าแม็กบาเลย เออใครใครยิงสองเหรียญกูขึ้นไม่ได้
มีสี่กูมีสี่ ตรงไหนมีที่ชุบมั้งอะ
มันอะไรกูไป
เฮ้ยแม็กมีตัว
จริง
เฮ้ยไปหมู่บ้านริมน้ำได้ไหมเฮ้ย จะไปฝืนชุบมันดีไหมวะ
เรียกไหมกูมาเดี๋ยวกูให้
มียาเยอะมากเลย
มึงไปชุบไงมิก
นี่ไงเข้าตรงนี้ไง
เอ้า มึงไม่เรียนเหรอมิก
มีตัว
มีสองมีสอง
เปลี่ยนก่อนมีตัวสอง
กูมีเหรียญสอง
กูกูมีเหรียญอยู่สี่มิกเอาไหม
เฮ้ยนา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 ยหน้ามึงเลยหน้ามึงเลย
มึงวิ่งมาหา
น็อกน็อก
โอ้โหดูของนี่ก็กูอีกที่อ่ะ
กูได้หนึ่งเหรียญได้หนึ่งเหรียญ
มีกี่เหรียญแล้ว ระวังระวังระวัง
การทำเยอะเลย
ช่วยไม่ได้ว่ะ ไม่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 โดนเหรอ มึงเข้ามาได้ไหมมึงเข้ามา กูมีสี่เหรียญแล้ว
ไหนไหนไหนมีเหรียญวะไหน
มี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 
มีมาสองตัวเลย
มึงจะไปช่วยตรงไหนล่ะ
มีห้ามีห้ามีห้า
ช่วยนอกหมอกอ่ะ
หมู่บ้านในน้ำหมู่บ้านในน้ำ
ฮะ
หมู่บ้านในน้ำ
วงที่อะไรเนี่ย
สองนะ
มึงจะไปคนเดียวเหรอ
ไปได้
ตรงตรงอุ่นเรือไม่ได้เหรอ
มาไป
มึงไหวเหรอมีมีย้ายกล่องอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้หนึ่งอะหายไปที่
เหี้ย
กูยิงเกือบดาวแล้วเหี้ย
ไอแม็กยิงไอแม็กโดนยิงโดนร้อยสาม
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบมีคนชุบกันตรงกู
สองมาเองด้วย
ไม่หากาแม่แม่
ได้เรียงเรียงได้เรียงเออ
ไอ้แม่นั่นหากา
ตัว ไม่กูรอมึงหมากูจะหนีไง
มีอยู่เก้าเหรียญ
พี่พี่ไม่ไหวแล้วพี่ละ
ชิมิกรอไหมน่ะ
ไม่รอด
ไม่มียาเหรอ
นี่เก้ากล่อง
แล้วตอนนั้นบอกแปด
เฮ้ยวงจบตรงนั้นนะลงสีอะ
เราจะพันยาในรถได้หรือเปล่าดูนะ
ถ้าย้ายไม่ได้ที่กดกระเป๋าแล้วก็กดตรงที่นั้นอะแล้วกดเขาว่าใช้อะ
เออเออใช่
แล้วก็กดเลย
รถรถมันก็หยุดดิ
อยู่สักพักแล้วพี่กดไปต่อเลย
มึงไปเกิดที่อื่นกันเลยพวกโง่ ไปที่อื่นไปที่อื่น
ไปเลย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 โหลบุรีหมดแล้ว
โอ้เรื่องสี่สองคน วงบีบไปด้วย
ไหนวะน่ะ ตายแล้วโคโน่กูเข้ามาแล้ว
โอ้ยมิกเต็มเลยลง ชิมิกขานไหมน่ะ
โอ้โดนแล้ว ไม่เป็นไร
เว้ยโอ้แย่งของกูหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยตรงนั้นมีตัวของรายการระวัง โอ้โหเพิ่งเกิดมาเองพวกมึงอะ
เหี้ย
โอ้แม่นี่ไหม โอ้ยแย่มันจะขึ้นให้มึงไหมเนี่ยแรงอะ
เว้ยกูไม่ไม่เอากระสุนให้กูว่างั้นนะไอ้สัตว์ ควย
กูไม่มีสักกูมีไอ้นี่
โอ้เพิ่งชุบมาตะกี้เองอะ
ไอ้เอากระสุนให้กูว่างั้น
ใครฟันวะ
เออ
ไอ้แม็กกดอยู่ไหนที่ไหน